กราบสวัสดีวงโง่ดูช่อง YouTube กูด้วยวันนี้กูจะพาวงมาเล่น map Battle Meme ตาการเลือกของ map แบบนี้ก็คือเลือกว่ามึงจะอยู่มีมอะไรพอมึงเลือกมีมปุ๊บมึงแค่ขอให้หวังว่ามีมมึงจะมีคนเยอะแล้วก็หวังว่าจะมีผู้คนที่เล่นเก่งๆเช่นมีมนี้มีเมแมวกับออ t ติมัสพามกูจะเลือกออ t ติมัสพาม กูกูไม่อยากเล่นแล้ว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 กูสุ่มมาได้คนโคตรน้อยอ่ะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วฝากลูกเมียข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าฝากลูกอย่างที่เห็นเลยเว้ย ถ้าเกิดว่ามึงสุ่มแล้วคนจะมาถ้าเกิดว่ามึงสุ่มแล้วคนน้อยอ่ะมึงแม่งจะไม่ต่างอะไรจากการตกนรกทั้งเป็นเลยเว้ย คือมึงก็ต้องดูเรื่องกระแสมีมด้วยว่ามีมไหนมันน่าจะมีคนชอบเยอะมากกว่ากันนี้กูไม่เคยเห็นว่ะแต่คือมันจริงก็คือแหละโอ้ my god กูเลือก Skibidi อย่างน้อยมันก็ไม่ได้จืดชืดเหมือนเข็มขัดรองเท้าไนกี้อ่ะ มึงกูสู้กันมาโอ้ตัวกูปิวเลยเอ้ยเดี๋ยวคนพวกกูเยอะกว่านะเว้ยไม่จริง รองเท้าไนกี้ชนะ Skibidi Toilet ได้กันเลย เออแต่ความจริงกูก็อยากแหละไม่มีใครชนะเลยเฮียตายคู่ไอ้สัสเออความจริงกูได้แอบไปเล่นเกมนี้มาหน่อยหนึ่งแล้วแหละ มึงไม่เชื่อก็ดูดิด่ากูไม่เหมือนด่าพวกกูเล่นกากๆเงี้ยกูไม่เคยเห็นว่ะไอ้สองมีมนี่กูไม่เคยเจอมาก่อนเลย แต่กูน่าจะเลือก อันนี้นะดู สยองดีอะ โอเค ไม่ต้องพูดเลยมากฮะกูฆ่าตัวตายกว่า ดูความดูดูความเยาะเย้ยของพวกแม่งดิ มีหน้ามีนี่อุ้ยกระดากกระดีกระดากกระดาโกกูเรียก chicken nugget ว้า chicken nugget จงเจริญ พวกกูจะแดกนักเก็ตไก่หมดโลก อ้าวกูไม่ได้ปิดฉาก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหี้ยอะไรวะ เมื่อกี้ตัวกูบินได้ใช่ไหมไอ้เหี้ยมีนี้เห็นบ่อยมากเลยเหี้ย กูไม่เคยเห็นว่ะแต่กูน่าจะเลือกไอ้มีมนี้แน่นอนอ่ะนี่เป็นมีมที่กูอยากเล่นมากที่สุด ถ้าเกิดว่าฝั่งกูเป็นคนน้อยนะกูเตรียมตัวฆ่าตัวตายเลย ว้าวมึงแพ้เลยไอ้เหี้ยโดนกูฆ่าไอ้สัตว์พวกกูแม่งอย่างกับตัวต่อเลยว่ากูไม่อย่างกับฝูงผึ้งลุมต่อยอะโอ้ my god นี่มันหน้าอะไร
I saw that you want. Don't lie to me, Walt.
วะเนี่ย
You sussy baka.
โอ้ ไอ้มีมนี้กูเคยเห็นอยู่ถ้าได้จำไม่ผิดกูจะเคยไปลงช่อง YouTube กูด้วยใช่ไหม อ้าวพวกกูไม่ต้องทำอะไรเลยกูแค่ยิงโง่ๆพวกกูก็ชนะแล้วคือเหี้ยอะไรวะ อ้าวเฮ้ยทำไมกูมาเกิดตรงนี้วะเช็คลิสเออ ผมเลือกเชรคนะ หน้าตามัน <coughs> จงเจริญ โอ้ยทำไมกูโดนวะโอ้ยใจเย็นพวก ดูลูกทีมว่ามากูว่าเราจะปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละ กดติดตามช่องกูด้วย